บ่เห็นเปล่าค้ามีคน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ้วนขึ้นหรือเปล่าใช่
อ้วนขึ้น
อวบขึ้นอันนี้ยอมรับอยู่ว่าอวบ
เขาเรียกว่าคนอยู่ดีเอาธนุกับแตงอีพี่ก็บอกอีพี่นี่ธนุกับแตงบอก
ว่าฉันมาแล้วว่ามันมีธนูสองคน ไประบอกไประบอก
บอกครับอะไรครับ
เอาอีพีผมผมไม่ได้แต่งอีพีนี้
อีพี่มีบอลไปแต่งครับ
อัน
มาแบบเสื้อไผ่
เสื้อไผ่แบบว่าบริแต่งอะไร
เราไม่ได้แต่งหนา แต่ว่าขนาดเราไม่ได้แต่งแล้วยังหนาขาวพี่น้อง
เท่านี้ครับใช่ครับ ถ้าน้องยูริร้องเพลงนี้จะคล้องมาลัยหนึ่งหมื่นบาท เพลงอะไรวะ
เพลงขนองว่าสด
ถ้าเกิดบอสให้ร้อง แบ่งเปอร์เซ็นต์ไหม ครูเฮจังก็เป็นเป็นตะง่วงนอนแท้เขาบอก
ไม่ได้ง่วงครับเป็นคนแบบเป็นคนตาเป็นคนตาหยีเป็นคนตาหยี
ไปอัดประชุมกันนอนหลับอยู่กันรถสั่น
มันไม่ได้หอดคิวเนาะเขาก็ต้องเก็บแรงไป
แล้วมันขึ้นให้อย่างจะมาหลับมานอน
ก็นั่งเรียนอยู่บ้านน่ะล่ะว่าน้องบ้านล่ะมันกินอยู่ไส
เมียงเสาเมียงเลย ไปไปสัมภาษณ์บ้านคุยจังมีแฟนหรือยังไม่มีครับโสดอันอันยวนดูกูจะแพ้แหม
เออตรงสแควร์เอา
โสดค่ะโสดแน่เนาะ
เอาห้องเขาบอกความจริง
ก็ไปหาแฟนหาอย่างแน่เนาะ
บอกระสุนเป็นมูบอดเนาะ กระสุนเป็นมูบอดแหม พยาบาลก็ยังบ่มีแฟนผู้จริงจังก็บ่มีแล้ว
เขาคือนางตากเลยแต่ว่ามันทำงาน
นั่งสิละแม่นางสิละ ฟังมาก
หุ่นพอดีแล้วบอส
ฟังมากออกห้าสองคอยไว้ซื้อหาสองอยู่เพราะว่านอนจำของเจ้าของเบิดขึ้น
มันขึ้นหน่อยแค่
บอเอากระลงลงสอง เขาก็ต้องซื้อขึ้น
บอกกับบ้านเนี่ย
บอหาสิหาสิบสี่เขาก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงหาสี่หาสามหาสองเนี่ยสิ
โอ้ยน้อง
งานโตเกียวน่ารักทุกคนขอบคุณครับ อี พี นี้บอสบิ๊กจะได้แสดงเป็นอะไรนะ อุบอิบไว้ก่อน
บ่เปิดร้านเลยแต่คุณคุณชินจังมาสั่น
ว่าเปิดครับว่าเปิด
อย่าเปิดถอด
สิไปขายใกล้มูลละมุนลินอยู่หนาฟินขับอยู่ครับ โอ้เอาเดี๋ยวเอาไซโรซ่าลิง
เคลื่อนได้เคลื่อนที่ได้บอก
เคลื่อนที่ได้แล้วก็ที่หาขายย่ำบ้าน
เคลื่อนที่ได้
บอสกำลังเป็นหนุ่มเต็มที่จ้าแม่ครับกำลังเสียงแตกเบ้าครับ เสียงบ่คงที
อ้วนนิดอ้วนนิดนิดมีออร่า เจ้ามาอย่างอีกพ่อใหญ่ เจะหมุนมาอย่างหาข่อยอย่างพ่อใหญ่
กินขนมแม่เนี่ยกินขนมเลย
เจ้าจะกินอันนี้บอกให้ครูชินจังแกะให้เด้ออะ ให้ชินจังแกะให้กินนะ
มามา มันอีกค่าข้อลูกเขาแบบ
เขากินดูแล้วเขากินอันหน่อยอะไรอยู่ ให้ครูไปเก็บไปกินหนมกับชินจังเด้อไป
มามามาโอ๊ยตายตายตาย
ผู้ไรไงลูกกูอันนี้อะไร
เออเบิ่งกล้องโอเห็นกล้องแล้วอุ้ยเบิ่งกล้อง อ่ะคุณ
รับสมัครแม่ครัวนะ
อ่ะอ่ะกินปะอ่ะ
ว่าแล้วกัน
เอากินเหรอ
ทักหาอันนี้ก่อน
เออเออการหันมือ อร่อยไหม น้องคุณใส ดีวะ ปีด ดีวะ คุณคุณน้องคุณคุณ อ่ะ น้องคุณใจ เฮียเฮียว่าเอาเอาเอามาลงมาลงเอากินนี่ดีกว่า เอาเอาเอา น้องเฮีย
แก้มอิ่มนะน้องบิ๊กนะ เดี๋ยวพี่น้อง
ผมกำลังมีหนังมีนวล
เห็นยายจอยหลายมันแข็งไง
แมน
หัวจะโขกแล้วกัน
แบบไหนอยู่ครับตะกีบสมัยตะกีบบาร์บีจอยเนาะจอยหน่อยแห้ง
จอยน้อย
เราก็ตัดผมสั้น
ทั้งจอยทั้งน้อย ทั้งน้อยทั้งจอย
ลูกคนที่ห้า ลูกคนที่ห้า ลูกของคนที่ห้า มันพ่อส่งมาเลยท่านอ้อมก่อน
มาถ่าย teaser พี่น้อง ถ่าย teaser ตัวอย่าง ตัวอย่างเอ่อ อี พี ที่ห้าสิบสอง เวลาเราทำงานเนาะ เฮ็ดกลุ่มปิดนี่พี่น้องคอยเฮ็ด เฮ็ดกลุ่มปิดนี่พี่น้องคอยเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบคุณภาพเพิ่มปีไหนบ้างนี่
ไปห้องสามีนะคะ แล้วก็ก่อนไปห้องสามีเดี๋ยวขออนุญาตเชิญไปข้างในถ้ำก่อนนะคะ
เราจะเข้าถ้ำแล้ว
ไปน้องคุณเราจะไปแล้วนะ
เขาทำกันบอก
เราจะไปแล้วนะ
บอสดูดีสง่างามกว่าคนเดิมเดิมกว่าคนเดิม
จับกล่องไหนบอกคำมัน
ได้อยู่ สง่างามเลยเหรอ ใช้คำว่าสง่างามได้อยู่เหรอ เราเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะเธอ ครูชินจังอยู่เป็นส่วนเพื่อนบอส ไปยุ่งสิกับพี่น้อง ถ้าจะไปใส่จะไปเฮ็ดจังใดจะจะสิเฮ็ดจังใดอยู่ อืมเพราะว่า อยู่จังสี่กับสำบายละแม่ หาแนวมาของแข่งของขาเฮ็ดหยังเขาบอกเขาบอกแล้วว่าข่อยบ่หาแนวมาของแข่งของขาข่อย ข่อยจังสี่ข่อยมีแห้งมีความสุขแล้ว บ่หาแนวมาของแข่งของขาให้มันเมื่อยดิ
นี่ฝรั่งไหมนี่ฝรั่งไหม
ซื้อบัตรหรือยังครับ สองพันสามร้อย ท่านซื้อบัตรกลุ่มปิดหรือยังครับ สองพันสามร้อย ท่านซื้อบัตรกลุ่มปิดหรือยังครับผม
ขอทางผิดแล้ว
ไปเดี๋ยวตามไปนะไปก่อนเลย พากันไปเลย มันบอดีดอกแก้มเต็มเปเวอร์ น้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัย หักลูกกับผัวซ้ำลูกเอื้อยแล้ว เมื่อนี่มาไทยตัวอย่าง teaser พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรอุดหนุนในเด้อพี่น้องเด้อได้เท่าใดก็ดีเบิดแต่ละพี่น้องบ่ว่าหลายว่าหน่อยดอกแต่ว่าก็อย่าลืมซื้อ <laughs> ได้เท่าใดกับว่าหลายว่าหน่อยแต่ว่าอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิด ราคาลอยเศร้าเก่านี่มันหาบ่ได้อีกแล้วถ่ายฮอตตัวอย่างภาพยนตร์ถ่ายฮอตตัวอย่างโฆษณา ทำแบบเต็มที่สุดๆนะครับพี่น้องเฮ็ดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรออกแบบออกมาให้ให้ตรงใจตรงโจทย์กับ เอฟ ซี ที่เราแบบ เรารักนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปจะหน่อยสิไปเบิงบ้านจะเข้าไปเบิงสร้างบ้าน บอสสง่าจริงค่ะใช้คำว่าสง่าได้คิดดีทำดีต้องยกให้บอสค่ะ ขอบคุณนะครับมียามใดบอสายซัม มียามใดกับบอสาย สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอก จริงๆแล้ว ชีวิตนี้ไม่จำไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองแล้ว จริงสำหรับผมไม่ไม่ไม่มีจำเป็นในอนาคตจะมาก็ค่อยว่ามาแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นครับรู้สึกว่า ก็มีความสุขดีอยู่ก็ไม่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 เป็น feel ต้องการใครแบบ ต้องคอยต้องการแค่ว่าสักคนที่เข้าใจค่อยแค่นั้นแต่เขาไม่ต้องการแบบเลิศเลิศ perfect ไม่ไม่เอา ต้องการสักคนที่เป็นที่ปรึกษาได้นะพูดคุยเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันอะไรอยู่เป็นมู่เป็นพวกเป็น เขาเรียกว่าอะไร ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ว่า ถ้าจะแบบว่า เป็นจริงเป็นจังเป็นจะนี่ ก็อาจจะไม่เพราะว่า รู้สึกว่าอยู่ตัวแล้ว อิ่มเอิบมีความสุขแล้ว มันไม่รู้สึกว่าขาดอะไรแล้วนะครับ ตายบอลลิงหน่อยบอกผิดชีวิตเปลี่ยนเท่านะเอียงล่ะ ขอแค่สักคนที่เข้าใจเรา ในทุกๆรูปแบบ ไลฟ์สดกลับบ้านออฟฟิศให้ดูใช่ใช่เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้ดูนี่แหละ จะไปไลฟ์สดให้ดูนี่แหละพี่น้อง ถึงแม้จะมีใครเข้ามาหลายๆคนหลากหลากหลายรูปแบบ แต่ผมก็ มีความมันมันคือตอนนี้บนใด แต่ผมก็มีความคิดอยู่แล้วว่า คนเราเนาะ คนเราการที่จะมัน
วันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
ออกไป
สภาพอากาศที่บ้านบึงเรือใหญ่ แดดจัดเป็นบางส่วน
เร็วๆนี้นะครับเจอกับยาดมผมนะครับ
อุณหภูมิ สามสิบสามองศาเซลเซียส
ดมแล้วแบบเลิศมาก ดมแล้ว
ขอให้เดินทางปลอดภัย
ฟิน จ้าปลอดภัยจ้า
ขอให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
<coughs> ไม่ไม่ต้องการอะไรนอกจาก นอกจากลูกเต้าแค่นั้น จริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่า บางคนเนาะเขามองว่าทำไม อันนี้นู่นนู่นนี่นั่น ลูกฉันไก่ฉันเบาแน่ ลูกฉันนำเสื้อฉัน บางทีก็ให้ไม่ไม่พูดเลยมันก็ไม่ได้ ถูกไหม มันไม่ใช่ลูกคนใดคนหนึ่งมันเป็นลูก ของฉันด้วยอะไรเงี้ยต้องเข้าใจ แต่คนที่มันด่ามันไม่ชอบเราอยู่แล้ว ถูกปะล่ะ ไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นหาอะไรล่ะ เออผูกสู้เป็นบ้าตีลูกกู สู้กับว่าวแน่สู้พี่บ้า <coughs> สู้บ่มีสติ ลูกเพื่อนกระดอกใบเพื่อนบอกจังได ขาดเพื่อนบ่สนใจนะสู้สนาวบอกไว้ก่อน สู้จะมาบอกอันนี้ให้เก่า อันนี้ส่งเสียจ้า ลูกจ้าลูกจากลูกหูจากพ่อจากลูกหูจากพ่ออยู่จ้าพ่อไม่สิอยู่จ้า บ่อยบอกไปเลยก็คือจังคนบ่มีความคืด เขามีความคืดความอ่านอยู่ คนเฮาเป็นคนเกิดมาเบาบ่ได้เกิดมานิ่งเฉย อะไรพูดได้เราก็พูดสิทธิของเราของลูกเรา ถ้าเรานิ่งเฉยขึ้นมาเราจะบอกไว้เลย ใช่ไหมล่ะเธอก็จะว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ บ่เบิงบ่แง่งลูก อันนี้เนี่ยลูก คำคนน่ะพี่น้องข่อยบ่คือข่อยบ่เงิดดอกให้บอกไปรวดแต่ผู้บอกกับบ่หาแต่ผู้บอกก็หากินเศร้าคำอยู่ ก็ยังลำบากอยู่บ่สามารถคำพูดของคนไม่สามารถปรับไม่สามารถมาปรับเปลี่ยนชีวิตค่อยได้ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนชีวิตค่อยได้คือตัวค่อยเอง ย้ำเสมอเวลาคนมาพูดอะไรค่อยไม่ค่อยซีเรียสหรอก ค่อยก็ให้ไปตลกตลกสำหรับค่อยบอกคืออย่างหลายเพราะว่า คำพูดของคนไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้คือตัวเราเองเท่านั้น การกระทำของเราเองเท่านั้นปากเราเองเท่านั้น ปากคนอื่นไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จะบอกอย่างนี้เสมอ ถ้าเราไปคิดว่าคนอื่นจะเปลี่ยนชีวิตเราไม่มีทาง เพราะคุณต้องหาข้าวกินเองอยู่ คุณอย่าไปงึดคนแบบนั้น ตื่นขึ้นมาคุณยังต้องแปรงฟันเองอยู่ คุณยังต้องหาเงินจ่ายค่าเน็ตค่าไฟค่าบ้านอยู่ คิดดีทำดีพ่อใครจะมาเฮ็ดใครจะมาแอนตี้แอนยังกับเซิร์น เฮ็ดแต่ความดีพี่น้อง เจ้าหน้ากับที่เงี้ยแก่แล้ว อยู่ให้รักจากให้คิดถึง ไม่ใช่อยู่ให้สั่งจากให้ปล่อยนำก้นไม่เอานะอย่างนั้น ใช่ปะล่ะอืม นี่แหละคือชีวิตคน วันนี้ผมดีใจที่เรื่องราวชีวิตของผม สร้างคุณประโยชน์ให้กับคนบนโซเชียลหาเงินหาทอง ทำไมล่ะ ทำไมผมถึงต้องเหยียบทุเรียนล่ะ เพราะว่าการเหยียบทุเรียนของผมมันทำให้ทุกคนได้อยู่ได้กิน เออ เป็นกระแสไวรัลฟินขับ ก็ได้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 เขาเรียกว่าอะไรได้อานิสงส์จากบอสบิ๊กลูกค้าก็เยอะ ฟินขับคนเยอะเพราะอะไรหนึ่งละคนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โตเกียวมิวสิกเปี้ยงป้างเพราะอะไรล่ะเพราะคนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ก็แบ่งใจไปให้ลูกๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วย ข่อยเทื่อข่อยได้บุญคักเพราะว่าข่อยเฮ็ดน้ำข้นคักบริวารข่อยเยอะ เพราะเสื้อบริวารข่อยหลายณปีนี้มาอายุยี่สิบห้าปีบริวารยิ่งเยอะ เขาสั่งบารมีเขาสั่งบริวาร แล้วเขาไปใส่มาใส่นี่เขาสิมีความสุข บริวารเราดี เออบารมีเรามี ตรงนี้จะส่งเสริมให้เรามีความสุข แล้วบริวารเราก็ต้องอิ่มเราก็อิ่มบริวารอิ่มบริวารก็สามารถทำงานให้เราได้ดี อืม ให้มาละพี่น้อง สู้มือนี่ ตื่นขึ้นมา คือตะน้ำบริวารคือตะน้ำ บริษัทองค์กรคนความอยู่หล่อของเล็กน้อยโตเกียว บริษัทฟินคลับบริษัทโตเกียวมิวสิก บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับบริษัทฟินแลนด์คาเฟ่ นะครับบริษัทอย่างอีก หลายบริษัท บริวารทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาอยู่กับเราเขากินอิ่มนอนหลับเรามีความสุข บริษัทขับเคลื่อนไปได้อย่างอย่างเต็มอิ่ม บริษัทโตเกียวครับเคลื่อนเนี่ยยังเต็มอิ่มเต็มคำ คอยก็มีแห้งใจในการ เดินไปข้างหน้าเดียว ขายบัตรกลุ่มปิดพี่น้องซื้อบัตรเขามาคอยก็เอาเงินมูนี่ล่ะไปบริหารจัดการน้องซี่แกมแน่ น้องลีโอแน่ เออ น้องชินจังแน่เออเขาก็มี ภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ถ้าเรามองปัญหา ให้เป็น เหมือนกับขั้นบันได ถ้าเราเดินเสร็จ ปัญหาเหมือนขั้นบันไดนะสำหรับผม ปัญหามันคือขั้นบันได เพราะอะไร เราเดินขึ้น เราเหยียบปัญหาขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราถึงชั้นเราจะไปชั้นสองกว่าจะถึงชั้นสองมีบันไดเนี่ยคือปัญหา มันจะต้องผ่านปัญหาไปก่อนอุปสรรค ต่างๆคนเราไม่มีใครเกิดมาเพียบพร้อมหรอก อยู่สูงแค่ไหนคนก็ยังด่า ยศใหญ่ไฟสูงอำนาจ สูงแค่ไหนคนก็ยังเกลียด เราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งคนหนึ่ง ทำไมถึงจะมีทำไมถึงจะไม่มีคนเกลียดคนชัง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติชาวบ้านชาวช่องคนทั่วไปน้ำบ้านน้ำหยางบยันอินฟูแบนดาราแบนนักร้อง คนก็ยังเอาพื้นอยู่ ส่วนเขาสิ ออกเฟซออกไล่ออกที่อย่างไปทั่วไปทีบ เขาก็สิเบ้าตัวเป็นเรื่องปกติมันห้ามกันอายุบ่คน ห้ามบ่ได้ดอก ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้ เอาข่อยลืมลงเดี่ยวลงบัดนี้ ข่อยไปใส่นอกบัดนี้ <laughs> ไปใส่นอกเดี๋ยวเบิ่ง จี พี เอส ก่อน ลงแล้วล่ะ